สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง พาบุกป่าพาดงเข้ามาหาเก็บเห็ด 5 โมงแลงแล้ว ป๊าด ขอนนี่แม่ 5 โมงแลงแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เต็มขอนอยู่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ พุ้น พุ้นนะ โอ้โห พุ้นนะ แน่นอนแน่ๆ พุ้นนะ เต็มอยู่พุ้นนะ มาตั๋ว จะรออะไรล่ะคะ อันเกิดก็เกิด อันเปื่อยก็เปื่อย ขออนุญาตหลูดเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บเทื่อละดอกนี่บ่ได้ดอก วัยรุ่นใจฮ้อน มันค่ำแล้ว วัยรุ่นพาลวก นะจ้ะ อ้าว อย่าสะเกเรปานนั้นกล้องเลย พุ้นน่ะ ยุงก็ตอมเลยเดี๋ยวนี้ พอจะหันหน้าเข้ามาในป่าปั๊บนี่ตอมปุ๊บ ตอมแล้วตอมตัวเดียวเนี่ยก็ไข่บัดเทื่อนี้ ส่วนมาหมดพี่หมดน้องบัดเทื่อนี้ <laughs> ให้จมแล้วจม ให้ยุงจ้ะ นั่น ทั้งเก็บเห็ดทั้งตบเจ้าของ มื้อนั้นเก็บไปกะแจกหมดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เจ้าของบ่ได้กินพอดอกจ้ะ กะให้พี่สุวรรณไปกินแหน่ ลาวเจ็บขา ลาวเข้าป่าบ่ได้ก็ไปเอิ้นลาวมาเอา โอ้ย ข้างพี้ยังมีอยู่ตัวนี้ ดอกน้อยๆ แน่ๆ นี่กำลังขึ้นนี่เพียบเลย มื้อนั้นไปเพื่อนสาวหน้าบาน มักคัก ขอนพุ้นต่อหน้าพุ้นก็เต็ม เอ้า ยุงเข้าปากเข้าตา เอ้า เอ้า กัดเจ็บขนาด ทางนี้ก็จนว่าแห้งว่าเหี่ยว ตบซ้ำซะเถาะ แต่เก็บเห็ดหูหนูก็ตาลายพอแฮงอยู่ ยังสิมาตอมให้พ่อแม่เพิ่นตาลาย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นตาลายเขาก็เก่าอยู่ว่ะ เก็บแป๊บๆ จ้ะ พุ้นน่ะ อันพุ้นก็มันใหญ่บ่บุ ไปเบิ่งดู มันพอได้เก็บไป เอา โอ้ หน่อยอยู่จ้ะ ไป ไปหาต่อ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวว่าสุดปลายขอนกักพุ้นน่ะ เบิ่งแน่นี่ พี้ มันมีแต่ซ้ำนี่เด้นี่ โอ้ย เลิศขนาดพุ้นน่ะ โอ้ จนว่าฉีกว่าขาด แล้วคือเลิศแท้ ฝนตกใส่แล้วแล้ว เถอะ แล้วคือเลิศแท้ สุดยอดเลย พุ้นนะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้โห ไต่คงไต่ขอนพุ้นนะ แม่นหมดเลยนี่ เอาตำกล้อง ถ้าบ่เบิ่งดีๆ นี่บ่เห็นอีหลีจ้ะ โอ้ย อยากเลิศอยู่ตัวนี้แหม พี้น่ะ เห็นว่าสุดปลายกักขนาด บ่เป็นตามีกะมีขอนจังซี้ แต่ว่าก็ไม้แบบนี้แหละจ้ะ มันเกิด ต้นไม้แบบนี้แหละ โอ้ย พี้ ไต่ขอนไม้พี้ พี้นะ ต้องเบิ่งดีๆ เลยนี่ สีเดียวกันกับใบไม้เลยจ้ะ ใครมันมีแสง คันบ่มีแสงจะบ่ได้เห็นดอกนี่ โอ้ย พุ้นนะ แป๊บเดียว ใส่ละ พี้ พี้นะ เป็นช่อเลย เต็มกำมือเลย แต่ว่าดอกแห้งๆ นี่เพียบ นั่นนี่จะแห้งก็เอา โอ้โห เบิ่งขอนตะนา นี่ก็เอาจ้ะ ดอกแห้งเพิ่น เบ้ย หลุดมันเลย เบิ่งขอนนี่ เบิ่งดู เบิ่งแน่นี่ เบิ่งเล่าดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มันสมาอยากคักแท้นี่ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย สะใจบ่จ้ะ เต็มกำมือเลย สุดยอดอีหลี มาเบิ่งนี่ปะเถอะ มาเบิ่งทางนี้ เป็นพี้ พี้ ดอกใหญ่ๆ บานเพอเวอร์อยู่พี้ เบิ่งดู ดอกเรานะ เบิ่งนะนี่ จะสะอ่อนคัก ปานปลูกเอาไว้โลด เอาหญ้าออกไปนะ ดอกน้อยดอกใหญ่เอาหมดละมื้อนี้ หลูดอย่างเดียวเบิ่งแน่นี่ บ่ได้ตะกะเด้อจ้ะเด้อ เอา หัวสัก บ่ได้ตะกะเด้อเพิ่นว่า <laughs> พี่ เป้ย กำหลูดหว่าน หลูดหว่านลงกะตาเลย <coughs> โห ปาดติโธ่ มันจังซี่มันบ่ โอ้ พุ้นน่ะ ต้นนาพุ้นน่ะ โอ้ย มันเลิศแท้ โอ้โห อย่าตาลายเด้อจ้ะเด้อ อย่าตาลาย อย่าตาลาย พี่น่ะ นำต้นมงต้นไม้พี่น่ะ ขึ้นเต็มอยู่พี่น่ะ โอ้ พี่น่ะ แต่ว่าละเกิดแต่ยามเหิงจนว่าสิแห้งสิเหี่ยว โอ้ ตรงพุ้นยังคักพุ้น โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นจ้ะ ใจเย็น ต้นอันนี้เพียบเลยนี่ เพิ่นชอบเกิดนำต้นอันนี้ ไป ไปที่นี่ ไป เอา เอา ฝ้าวอยู่ แม่นี่จ้ะ อันนี้ก็จนว่าเกือบเปื่อย เกือบเปื่อย พุ้น ค้อนพุ้นสับลาบอยู่พุ้น เบิ่งค้อนนี่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห ค้อนนี่เลิศอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้น มาบัดเทื่อนี้ ฟาดเพิ่นเลยบัดเทื่อนี้ อย่าให้เพิ่นได้เสียชื่อ พาพ่อแม่พี่น้องเขามาเก็บเห็ด เอาทั้งเฮีย ใส่ละ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแล้วดูนี่ ถ้าเกิดเป็นช่อเป็นช่ออยู่นี่ สุดยอดเลยมื้อนี้ สิเอาให้เต็มกระบุงกระตาเลยแหละ มาคักแน่แท้ โอ้ เบิ่งแล้วนี่ <laughs> โอ้ย ตรงไม้เพิ่น ไม้เพิ่นเป็นรอยแตก รอยฉีก เพิ่นก็มาเกิด นี่ นี่พุ้นน่ะ สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย นี่นี่จ้ะ อย่ามาพี่กระตา โอ้ ทางพี่ เอา ตำกล้อง กิ่งไม้ตำกล้อง พี่ มันบ่คือกาบไม้ค่ะ ถ้ามันเกิดอยู่นำกาบไม้ เวลาเฮาหลุดมันออกง่ายดีดี แต่ว่านี่มันเกิดอยู่ในตรงนั้น ซอกไม้ บ่มีกาบเก็บ โอ้ โอ้โหโห เต็มกำมืออาญะเลยพุ้นน่ะ เลิศ เลิศดีๆ ทางพี่ดูเอาได้ปะ อันนี้เรา เอากิ่งไม้ โอ้โห เอาได้เฉยเลย นี่ก็เกิดเป็นช่ออยู่นี่ โอ้โห ฝั่งทางนี้นี่เต็มคอนพี่ มึงจอยจะรวบขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ มึงจอยจะ เต็มกำมือเลยว่าซั่นเถอะ โป้ เลิศบ่ประเทศนี้ เลิศบ่เบิ่งแน่จ้ะ ว้าย แป๊บเดียว ไป หาตัว ฟ้าวหลายพวกเจ้าก็เลยสิตาลายตาฟาง โอ้ ตำกล้องอีกแล้ว ทุ่งยุง โอ้ย พี่นะ จนว่าแห้ง แห้งเต็มต้นอยู่พุ้น ถึงบ่ละ เอ้า ล้ม เอ้ย อันนี้จนว่าแห้งจ้ะ เอาผีเสื้อออกไปไหมละ ออกไปไหมละ พะนะ บอกกับผีเสื้อ มึงนั่นนี่จ้ะ พี่ เกิดเป็นช่อเป็นกลุ่มเป็นกออยู่ พุ้น พุ้นน่ะ กลุ่มเป็นกอลวบลวบอย่างเดียว โอ้ ฝั่งทางพุ้นก็หลาย โอ้ บ่เห็นข้างล่างนี่ มันแค่นี้จ้ะ บ่เห็น บ่เห็น ป๊าด ตรงนี้แฮงเลิศคัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย ลาวคือเลิศคักแท้ อื้อหือ เกิดเป็นช่อๆ อยู่บัดนี้พวกนั้น โอ้ย <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่งดูนี่ ลาวคือคักแท้นี่ อื้อหือ เบิ่งลาวเกิด ลาวเกิดอยู่ในซอกไม้ หลุดออกมาเป็นแถวเลยว่าซั่นเถาะ พุ้นน่ะ เกิดเป็นแถวปานในเด็กน้อยเข้าแถว เคารพธงชาติพุ้นแหล้ว นี่นี่ งามคักหลายนี่ เบิ่งดู เอ้า เบิ่งดู โอ้โห พี่นะ อื้อหือ สวยงามขนาดพุ้นนะ ดอกบักใหญ่ ทั้งเปลือกไม้ สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ เอ้ย ข้างหลังนี่ก็คักตัวนี้ นี่จ้ะ <laughs> รูดเอานำขอนไม้ เอาขึ้นเลิศแท้ เอา ยุ่ง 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 พี่น้องเอ้ย บานบักใหญ่ พุ้นน่ะ จนว่าเกือบเปื่อย เบิ่งที่พุ้นน่ะ เบิ่งดอกแล้วดูพุ้น เอาขึ้นเลิศแท้ เลิศแท้ เบิ่งนั่นนี่ เออ ขอยหลุดอย่างม่วนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ กิ่งไม้เกี่ยวหัว หลุดอย่างคักเลยว่าซั่นเถาะ อันนี้ก็จนว่าแห้ง พุ้นละเบิ่ง เพิ่นเกิดขึ้นบ่นี่ โอ้โห เบิ่ง <laughs> นางพญาอยู่เทิงหัวนี่ดอกเบิ่งใหญ่นึง ตามซอกไม้ ซอกไม้ที่มันแตกจังซี่เพิ่นก็เกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้น้ำ พุ้นน่ะ น้อยๆ นี่เนี่ยฟาดเรียบบ่มีเหลือ ฟาดเรียบบ่ให้เหลือ <coughs> นี่ เบิ่งแล้วดู โอ้ย ถากกะสิพอถาก แย่งกันกับถากอะ เสียงเกียบไม้หักดังโป๊ะโป๊ะอยู่ บ่แม่นอ้วนเด้อจ้ะเด้อ กิ่งไม้มันผุแล้ว <laughs> ขอนนี่พี่ เอา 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 ขออนุญาตตบยุงจักบาท ตบบ้องหูเจ้าของ จักสิถืกบ่ถืกยุง อ่ะ คักแล้ว เอาละเฮ้ย ปาดโธ่ มันหลายสิยุงนี่ ปานรังผึ้ง ปานรังผึ้งแตก พี่นะจ๊ะ หลุดซะเลย นำป่านำดงนี่สิมันเป็นตาเก็บอยู่จ้ะ คันอยู่ใกล้ถนนหนทางน่ะบ่เป็นตาเอา ย้านหมาเยี่ยวใส่ อันมันอยู่กลางป่าพี้ โอ้ย เบิ่งช่อนี่ เอาคือคักแท้นี่ อื้อหือ อย่าฟ้าวตอม ให้เก็บเห็ดจักดอกสองดอกกัน ค่อยมาตอม น่ะ กัดแก้มจะละ หลายคักหลายแน่อยู่ ทั้งเก็บทั้งจ่ม จนเละ ไปจ้ะ ไปทางใหม่เฮาไปเถอะนี่ ลงไป อู้ พี่ โอ้โห โอ้โห นี่ก็มีตัวนี้แหม พี่นะ จนว่าเปื่อย เอ้า บ่เห็นออกจ้ะ โอ้ ยุงกัดตาจอย โอ้โห พี่นะ นี่มันนี่ จนว่าเปื่อย เปื่อยขอนนี่ มองแน่นี่ ป้าติโท ตาฟ้าวยุงเอ้ย ปานรังผึ้งแตกเอาโลด เห็ดกะหลาย ยุงกะหลาย บัดทีนี้ มีแต่แนวหลายๆ ขออนุญาตงัดเอาจังซี่ซะเถาะ เก็บลีลาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าติโท ตรงใดที่แขนเฮาเสื้อเฮาขึ้นมา ตื้นขึ้นมานี่แม่นแล้วเล่านั่น แล้วก็ตาดีๆ เด้ พี่ โอ้โห ทั้งโคะทั้งไม้เพิ่นก็หลาย คนก็ตาดีเห็นเห็ด ยุงก็ตาดีเห็นหม่องสิเข้าไปเจาะกินคน พี่ มึงเล่าเนี่ยนี่ โอ้ย คันยุงเด้บัดนี้ คันนำหน้า ฉีดยาไปปานใดก็บ่ ขอรูดเสาซะเถอะวันนี้ <laughs> เสาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เริ่มหนักเห็นแล้วก็ตาใหญ่เด้อจ้ะเด้อ กระบุงใหญ่เลยแหละ กระบุงแม่ย่าให้มา หมานขนาด น้อยๆ เนี่ยฟาดเรียบไปไป ยุงเจาะจอย ลงไปข้างคุณ นี่ก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่นะ ขออนุญาต ขออนุญาตรูดเสานะจ๊ะ พี่ พุ้น มาสุดปลายคัก พอตะก้มเก็บเห็ดปุ๊บนี่ยุงก็เอาเลย เราก็รู้เลยว่าเวลาเฮายุงนี่เราก็สิมาต่อมาล่ะ แล้วถ้าเวลาเฮาก้มเก็บเห็ดอยู่ตลอด <laughs> เราก็คักแท้เด้ เรารู้ความคือหยังนี่ เราก็สิว่ามันก้มปุ๊บ กูก็สิสกำมันปั๊บ ก็สิว่าซั่นตั๊ว ตรงนี้เห็ดแห้งนี่ เห็ดแห้งถิ่มเพียบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็ว่าสิเอาอยู่ เก็บไปเก็บมาขาดเอาฮอดเห็ดแห้งไปเถอะนี่ <laughs> แรกตรงนี้ว่าสิบ่เปิดกล้องเบิ่งแน่นี่ เก็บมาสี่ดอก ว่ามันมีอยู่สี่ดอก ว่าแท้ๆ อยู่ใต้ใบไม้พี้ พี้ ทั้งต้นไม้นี่ก็พ้องกัน เบิ่งแน่เนี่ย แล้วแห้ง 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 โอ้ย ได้ครึ่งกระบุงจ้ะละ เห็ดกะหลาย นั่นมันสีหวานบ่แม่นเห็ดเด้อนี่ เห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแล้วดูนี่ นี่ก็เห็ดนี่ เบิ่งแน่นี่ นี่ เบิ่งแน่นี่ เห็ดเด้อนี่ <laughs> สีเดียวกันกับใบไม้เลยเพิ่น อำพรางเจ้าของติ พุ้นน่ะ นึกว่าจะรอดพ้นที่อำพรางก็ได้ แห้งเหี่ยว นี่ จังซี่ล่ะ กว่าสิลักเก็บนี่ ก็มาเหยาะแม่แยะจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ กว่าสิได้ลักเก็บก็จังซี่ล่ะ เรื่องของเรื่องค่ะ สิพาเปิดกล้องเทื่อละเก็บเทื่อละดอกสองดอก มันบ่เข้าท่าปานใด แต่จอยก็ตาลายอยู่แหม แต่จอยก็ตาลายส่ำนี่ พวกเจ้าสิส่ำใดก็ยังว่า เบิ่งนี่จนว่าเล่า เป็นหยัง ออกมาใบไม้อย่าไปเถอะ อย่ามาทำเถอะ ดอกน้อยๆ แห้งพุ่น ปล่อยเพิ่นได้มาถืกฝนบ่กระฟื้น โอ้ย ก็นึกว่าเจ้าของเปิดกล้องรูปเห็ดจนครึ่งค้อนดอก งึดหลาย ยามใดก็ยามเก่า ทั้งเก็บทั้งจ่มพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเลยจ้าเด้อ ค้อนนี่ก็พุ่นน่ะ แห้งเหี่ยวต่อเสาะแต่แสะ เต็มขอนอยู่อะโลด พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เอาทางพี้ก่อน โอ้ย จะแม่นข่อยคักซะมื้อนี้ จะแม่นข่อยฟีน ข่อยคักซะมื้อนี้ หลูดจนว่าเสาแปนเลยตั๊ว พี้ เทิงๆ พี้ พี้ มาเบิ่งพี้อะ พุ้นน่ะ มันจะว่าสุดเทิงๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใช่ล่ะ กล้องไปทางหนึ่ง ดอกเห็ดอยู่ทางหนึ่ง ตกยุงจ้ะ ดอกลาวใหญ่อยู่เด้อ นี่ดอกงามขนาดนี้ นี่ ทั้งใดทั้งขอนไม้ ย่านว่าเห็ดหน่อย แล้วก็ล่าวทั้งขอนมานำ เออ เกลียเปลือกไม้ บ่แม่นขอน จะว่าผิด ซุ่มยำซอกไม้ เอ้ย คัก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  เฮ้ย วินแล้ว โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เคิ่งกระบุงจ้ะเลยบัดนี้พุ้นน่ะ โอ้ มื้อนี้หมานคักเด้อจ้ะเด้อ เคิ่งกระบุงไปเลย พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เลิศอีหลี <laughs> มีความสุขหลายจ้ะ พุ้นแล้ว พระเจ้าสิพากลับแล้ว พอแล้ว 6 โมงแลงแล้ว ซั่วสิฮอดบ้าน คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ เคิ่งกระบุงคัก ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ยุงหามไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ